สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Eyes กันนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดผู้เล่นหลายคนนะคะ ใครที่อยากเล่นก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เราจะเล่นแบบเป็นเพื่อนกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ เราเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนของเรา เราก็ทำการเก็บถุงเลยค่ะ เราก็มาเล่นใน ยี่สิบ ถุงเนาะ เก็บไอ เขาทักทายมา โอเค ตอนนี้ก็ผีมานะคะทุกคน ได้ยินชัดหรือเปล่าคะ เกือบไปแล้ว ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างแล้วก็เล่นผ่านระดับยากแล้วก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ เราก็เล่นมานานแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้ เห็นเพื่อนเขาเล่นก็เลยอยากจะลองเล่นบ้างนะคะ ก็เลยโหลดมาเล่น แล้วก็ทีแรกก็กลัวเลยค่ะ เขาสวัสดีเรา เขาไปไหน เราจะตามเขาไปนะคะ วิ่งค่ะทุกคน วิ่งวิ่ง โอ้โห ตกกลัวมากเลยทุกคน โอ้ไม่ ตอนนี้เราได้แปดถุงนะคะทุกคน เพื่อนเราแม่งไม่กลัวเลยอะ คือเหมือนเพื่อนเราเขาไม่กลัวทุกคน เก็บกุญแจ กุญแจอะ เปิดไม่ได้ อ่ะนี่ไง เขาอยู่ไหนทุกคนเราดูผีก่อนนะ ผีกำลังขึ้นมา ให้เพื่อนเราเปิดนะคะ เรารีบไปกันดีกว่า เราก็ทำการเก็บถุงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตรงนี้มีอาย ก็เก็บอาย ก็เก็บถุง เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราได้เลื่อยมาหรือเปล่านะคะ เราได้สิบสี่ถุงแล้วก็เข้าห้องมาที่ห้องพระนะคะทุกคน ก็ทำการเก็บถุงไปเลย ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะคะ ถ้าเสียงไม่ชัดหรือว่ามีเสียง แล้วเราวาร์ปไปที่ไหน ชั้นสอง เราต้องการอีกแค่สามถุงนะคะ วิ่งค่ะทุกคนวิ่ง เราก็จะเดินแบบนี้เลยนะคะ ถ้าภาพมันค้างนิดหน่อย ก็ต้องขออภัย ไม่นะ แบตจะหมด เราจะรอวิ่ง อ่า ผ่านแล้วนะคะทุกคน เพื่อนเราเข้าประตูไปแล้วเนาะ ก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีกันแค่นี้นะคะ ใครอยากจะให้เล่นอีกก็ไว้รอคลิปหน้าเลยนะคะ